สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับกาเป็นอีกมือหนึ่งพี่น้อง ตำรวจบ้านกา ได้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิง งัวแหละพี่น้อง มาเลาะเบิงงัวแล้วก็มาเลาะเบิงควายนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ตลาดนัดหมวดแซมเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ มื้อนี้เป็น เป็นนัดที่ว่าคึกคักแหละพี่น้องนี่คึกคัก เพราะว่าในห้อยเพิ่นกะ เอางัวเอาควายมาหลายพี่น้องเอางัวเอาควายมาหลายหลายนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งรถเพิ่นพี่น้องนี่รถเพิ่นเอางัวเอาควายมาขายนี่พี่น้องนี่ งัวควายก็เต็มสนามพี่น้องงัวควายเต็มสนามมื้อนี่ มีทุกรุ่นทุกไซส์ งัวเนื้อก็มี งัวเลี้ยงก็หลายพี่น้อง งัวควายเฮาก็มีแต่ตัวงามพี่น้องนี่มีแต่ตัวงาม เป็น อาทิตย์ ที่ว่าคึกคืนแหละพี่น้องมื้อนี้คึกคืน บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องบรรยากาศกำลังหนาวกำลังหนาว นี่ครับ มื้อนี้ก็ตำรวจบ้านก็สิบ่ได้ ถามราคางัวราคาควายเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านก็สิพาพี่พาน้องมาเก็บบรรยากาศพี่น้อง เก็บบรรยากาศรอบๆสนาม ว่าเพิ่น ซื้อกันขายกันจังใดล่ะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงไม่ได้ขายจากตัวละ
ไม่ได้ขายจักตัวเทีย
คือว่าอย่างซั่น
เอามาสองตัวยังคือเก่าอยู่
ยังคือเก่าสองตัวยังคือเก่า
แมน แมน
นี่บ่
แมน
โอ้งัวงามเด้นี่แม่
แมนงวงงามงวงงาม
งัวงามคือบ่มีคนซื้อเหรอ
มันแพง
มันแพงติเพิ่นว่ามันแพงเนาะ
แมนซื้อมาแพง
เออ ราคาเท่าไหร่ลุง
ราคาสิบเก้าห้าร้อย
ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยตัวนั้นเด้ตัวถึงเด้
สาวหก
ตัวนั้นเศร้าหก เอาราคามันก็พอฟังอยู่เด้พี่น้องคือบ่มักซื้อนี่ เป็นงัวเลี้ยงเด้พี่น้องนี่งัวเลี้ยง ขิมกระดำดีดี ตัวถึงดำบ่ขิมดำบ่ บ่บดปานใดบ่บดบ่แต่ตัวนี้
แมน
อืม ครับนี่ก็บ่ได้ สอบถามหยังเพิ่นมากมายล่ะพี่น้องเป็นงัวบ้านเดียวกัน เพิ่นก็เอามาขายเพิ่นว่าเพิ่นเอามาสองตัว สองตัวแต่ว่ายังบ่ทันได้ขายอยู่แต่ว่าก็คือเพิ่นมาถามหลายหลาย มีคนมาถามหลายอยู่แต่ว่าราคามันบ่ได้กันพี่น้อง ตัวเทิงๆนะครับ แม่ม่านพี่น้องแม่ม่าน ม่านจากเดือนแล้วเนี่ยพี่
อ้าวมันสิบ่ได้อีกเมษานี่ก็เห็นลูกมันแล้วมัน
โอ้เมษานี่ก็สิคลอดเนาะ
ห้าหกเดือน
โอ้ ประมาณห้าเดือนหกเดือนเมษานี่ก็ซื้อไปก็ได้ได้ลูกแล้วพี่น้องได้กินน้องเลยเนี่ย ว่างามๆพี่น้องมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยตลาดนัดหมวดแซมเฮานี่ล่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ อยากออกมาซื้อก็มาซื้อพี่น้อง ราคาก็บ่แพงดอก ครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเพิ่น ซื้อขายงัวกันพี่น้องคึกคักนัดนี้ เป็นนัดที่ว่าคึกคักหลายแหละพี่น้องนี่ งัวควายหลายหลายพี่น้องนี่เบิ่งครับ นี่ครับ
เอาอันนี้มันบอกเป็นเงินซื้อเลขตัวเนี้ย
อันนี้ห้อยเพชรเพิ่นก็สิเสียงดวงเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่
ครับนี่ตัวนี้
นี่ครับมันเพิ่นซื้อแล้วเด้อเนี่ย นี่ครับเบิ่งเบิ่ง
สามสามสองหกแปดเจ็ด
หาเพิ่น นี่จากใบเลยพี่
สี่ใบเราอยู่เนี่ย
โอ้สี่ใบนี่ได้หลายล้านได้นี่
หกหนึ่งหนึ่ง สองใบ
เออ กันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่สนามงัวเฮานี่ก็เอามาเลี้ยงเลยเด้อเอาหมอลำซิ่งมันงั้นเนี่ย
เก้าแปดแปด หนึ่งใบ พูดแล้ว
<laughs> แดงงัวมาบ่มื้อนี่
นี่นี่
โอ้นี่บอกงัวงามๆเนี่ย
ขั้วเอก
ควายเก่ามางัวเก่ามา
แมน
อืม เพิ่นว่าอยู่คอกไม้ไผ่นี่ราคาบ่แพงเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาซื้อก็มาซื้อเด้อคอกไม้ไผ่นี่ราคาบ่แพงพี่น้องนี่ ราคาถูกๆนี่
โอ้ยให้ตัวละ
นี่ครับ อันนี้เป็น
สี่สามร้อย
เจ้าของสนามเพิ่นเด้อพี่น้อง
ให้แล้ว
อันนี้หมดแซมพี่น้องหมดแซมเจ้าของสนามเพิ่นนี่ครับหน้าตาเพิ่นก็ได้เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ครับ
บอกให้ก็บอกเครียดหรอกบอกขายก็ได้ก็บอกขาย
มื้อนี้ก็สิบ่ได้เว้าอิหยังหลายเลยพี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันมื้อนี้คึกคักพี่น้องคึกคักนี่ เพิ่นมาซื้อเพิ่นมาขายงัวหลายหลายนี่พี่น้องนี่เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง รถนี่เป็นร้อยๆคันนะพี่น้องนี่ครับ ครับ
ไอ้เงินน้ำมันคุยเต็มอยู่เต็มน้ำมันอะไรบ่มีดอก
อย่าว่าเด้อแต่ว่าเป็นงัวตัวเก่าผม โอ้ได้เนี่ย อืม เท่าไหร่เนี่ยราคาเนี่ย โอ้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  อืมราคาบ่แพงพี่น้องราคาบ่แพง สิบเจ็ดราคาสิบเจ็ดนะ นี่ครับเป็นงัวเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปขุน งัวหลายๆพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเบิ่งมื้องัวราคาบ่แพงพี่น้องนี่ คนก็หลายหลายมื้อนี้ห้อยก็หลายคนครับ มื้อนี้เป็น ตลาดที่ว่ามื้อนี้คึกคักเลยพี่น้องเลยคึกคักหลาย นี่ครับ มื้อนี้บ่ได้ถามเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมๆพี่น้องเบิ่งภาพรวมๆของตลาดนัดเฮานี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าคึกคักเติบครับคึกคักเติบนี่ครับ อันนี้ก็ห้อยออดเพิ่นนี่ ห้อยน้องเห็นห้อยนี่แหละพี่น้องเบิ่ง
หมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ด
นี่ราคาราคาบ่แพงพี่น้องราคาบ่แพงนี่
หมื่นเอ็ดครับ
นั่นราคาหมื่นเอ็ดนึง
หมื่นเอ็ดต่อได้นะครับหมื่นเอ็ดต่อได้
งัวตัวบักใหญ่พี่น้องงัวตัวบักใหญ่เออราคาหมื่นนิดๆต่อได้อีกส่งฟรีอีกร้อยโล
หมื่นเอ็ดครับ ต่อได้ ครับ ครับผม
นั่นครับพี่น้อง งัวบ่แพงครับตลาดนัดหม่องนี้ครับมาซื้อเอารถพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอา คอกไม้ไผ่ของห้อยออดนี่เลยนี่เนาะราคาถูกถูก ครับนี่ครับ หนึ่ง บรรยากาศได้พี่น้องเด้อนี่ เป็นมาแต่ไกลอยู่พี่น้องเพชรบูรณ์พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ วันนี้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน นี่ครับ ไปรถเพิ่นเพิ่นก็มาแต่หนองบัวลำพูเลยพี่น้องนี่ เป็นงัวควายมาขายกันตลาดนั่นแห่งนี้หลายพี่น้องหลายครับนี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ งัวควายมื้อนี้หลายครับพี่น้องตลาดมื้อนี้หลายคึกคักครับพี่น้องนี่ครับ คึกคักหลายครับนี่เบิ่ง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 บรรยากาศพี่น้อง นี่ครับ ไปเพิ่นรถเพิ่นกับเพชรบูรณ์เพิ่นได้พี่น้องนี่ นี่ครับเพิ่นมาสุนัขสุนัขนี่พี่น้อง งัวหลายพี่น้องงัวหลาย มื้อนี้ ตำรวจบ้านก็สิบ่ได้สอบถามราคาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ก็สอบถามราคานอกรอบแล้วพี่น้องว่า เพิ่นเอางัวควายมาขายตลาดนัดแห่งนี้ก็ ขายดีพี่น้องขายดี เพิ่นเอามามื้อ อาทิตย์ละพ่วงก็ขายเบิดแหละพี่น้องนี่ อันนี้มาแต่เพชรบูรณ์พุ่นเด้พี่น้องนี่ มาไกลพี่น้องมาไกล ครับ มีหดงัวหดควายมานำกัน ผู้กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเลยผู้ชาย ยางรอเลย
มีงัวพี่น้องงัวหลายหลายเนี่ยงัวชาโลเล่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ภาพรวมเด้อพี่น้องเด้อภาพรวมๆมื้อนี้ บ้านที่บ่ได้เว้า บรรยายหยังกับภาพบรรยายเอาพี่น้องครับ ตลาดนัดมื้อนี้ก็คึกคักพี่น้องคึกคักหลาย นายฮ้อยก็หลายผู้มาซื้อก็หลายพี่น้องนี่ครับ รถเพิ่นก็มา จากทางไกล เพิ่นก็มาเอางัวมาขายพี่น้องนี่ครับ ถึงมาขายถึงมาซื้อ วันนี้ก็สิพาเบิ่งภาพรวมๆเด้อพี่น้องเด้อ รวม นะครับ
เดี๋ยวอ่ะเอาหัวขึ้นก่อนเดี๋ยวเรากินตอนนี้เมาก็ดึงมาไว้อีก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่
ที่หลังก็ได้
เพิ่นเอามาเต็มรถนี่พี่น้องรถคันบักใหญ่เนี่ยเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย
มือนึงสิพอ
อายุตัวสองตัวนึงพี่น้องเนี่ย นี่ครับ เบิ่งครับ ภาพรวมๆคึกคักครับคึกคัก
ได้นะมา
มื้อนี้คึกคักหลายครับมื้อนี้
ได้นะ ในของชิเลมา
นั่นครับ
ใช่ไปซื้อนี่นะ ใช่ซื้อเสียง หมื่นแปดร้อย อ่า อ่าได้กำไรสามร้อยซื้อมาจากนครไทยหมื่นห้าร้อยลากมาจากนครไทยมาบ้านอีก ไปไปนี่นะ
นี่ครับ <coughs> บรรยากาศในห้อยเป็นต่อร่องกันพี่น้อง เป็นหนองงัวมาคุยเอางัวมาขายหลายหลายพี่น้องนี่ เป็นลอยๆขั้นเร่รถแกงัวแกควายมาเนี่ยพี่น้องนี่ครับเบิ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศ พาพี่พาน้องมา เลาะเบิ่งหางัวควายงามๆพี่น้อง ครับบรรยากาศ ครับเบิ่งเด้อครับเด้อครับ นี่ครับงัว งัวหลายพี่น้องงัวหลาย เนี่ยนะ งาม บนบ้านเห็นง่วงงามคู่หนึ่งพี่น้อง สิมาสอบถามเบิ่งง่วงงามเหมือนกันนะ ง่วงผู้ใดครับเนี่ย คืองามเถอะ
นี่นี่เจ้าของเพิ่น
ให้ถามแน่ถามแน่เห็นง่วงงามเลยอยากถามแน่
อืมราคาที่ถือ เออผมนี่แหละจะขายสี่สาม
โอ้ราคาสี่สิบสามเพิ่นห้องไว้สี่สิบสามมันพี่น้อง
มีคนสนใจบ่ครับ ครับ
เพิ่นให้ลูกงามงามพี่น้องเนี่ย
เออเบิ่งแข้งเบิ่งขารถนี่
ครับนี่ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้แต่ว่างามงาม
ทับแล้วทับแล้วแม่พันแล้ว
แม่นี่ก็ เพิ่นว่าเพิ่นทับแล้วพี่น้องเนี่ยทับแล้ว
ครับคาบตัวของน้องของแก้ว
นั่น ทับตัวพี่น้องทับตัวโค้มตัวมาแล้ว
เออ ผมตัวเรียบร้อย
สงสัยที่ติดแล้วเพิ่นว่านะ
อืม
มันให้ลูกงามงามแม่เนี่ยพี่น้องงามงามแม่มัน ลูกงามงามพี่น้องเนี่ยสงสัยที่เป็นลูกหลอดอยู่ แข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง ซื้อง้อก็ซื้อแบบนี้แหละพี่น้อง
คันสนใจเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทร
เขาเบิ่งลูกมันพี่น้องเบิ่งลูกมัน
ผมจะมา
ลูกมันงามพี่น้องลูกมันงาม ตัวต่อไปก็สิงามคือเก่าพี่น้องเนี่ย นี่หู้หู้เนี่ยครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เศร้านมด้วยนี่ ลูกตั้นๆนี่ครับห้องไว้สี่
ว่ามันคนโซโลเนาะ
สี่หมื่นกว่า
ห้อยว่ามันคนโซโลเอ้ โซโลต้องห้อยเหวียงนี่
ขอเบอร์โทรเนี่ยขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองหนึ่งสอง
สองสองหนึ่งสอง
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า ครับ อันนี้ก็เป็น
ห้อยแสวง
เบอร์โทรห้อยแสวงเพิ่นเด้อเพิ่นมาจาก
เออ
บ้านใดครับเนี่ย
มาจากบ้านพระสัมยอด
ผาสามยอดว่าซั่นเพิ่นว่า
ตำบลสะไพวันเอราวัณจังหวัดเลย
ครับผมโอ้อยู่เอราวัณใกล้ๆนี่พี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากได้งัวแม่นี่ก็ โทรเบอร์เมื่อกี้ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คันฟังบ่ทันก็ให้ย้อนคลิปไปน้อยนึงแหละพี่น้อง งัวเป็นงัวที่ว่าโครงสร้างดีพี่น้อง
แข้งขาดีครับ
นี่โครงสร้างดีเพิ่นรับประกันให้
งัวผมขายไปตั้งเป็นแม่ม่านผมขายไปแปดหมื่นหก
ขาแข้งขาดีบ่มีขาทกขาถอนขี้คางบ่มีสวงบ่มีสุดพี่น้อง
ประกันครับ ประกันทั้งท้อง
เป็น เป็นเป็นงัวที่ว่าให้ลูกงามพี่น้องให้ลูกงามงามนี่ ผมเข้ามาผมก็สะดุดตาเลยนะพี่น้องเนี่ยคันผมมีเงินผมสิซื้อไว้ได้นี่พี่น้อง ตัวต่อไปเนี่ยงามลูกมันพี่น้อง นี่ครับ ลูกคู่หูพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อให้ได้ให้ได้ขายด้วยครับเด้อ
ครับ ครับครับครับผม
ครับผม ได้ห้อยว่าเอาง่วงบ่ผมเนี่ย น้ำกันนี่ก็
มันของถืออยู่ทั้งรถนะนะ
ครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้องนี่
นั่นกันมาของถือจ้ะ
รถเพิ่น
อยู่ทั้งรถคันนั้นละ
นี่บ่ครับ
ขายมาถึงสองหมื่น
นั่นนั่นนี่ครับของถือก็มีพี่น้องของถือก็มี
ของถือมาถึงสองหมื่น
นั่น ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อของถืออยู่ทึ่งรถนี่เพิ่นว่าบ่ถึงสองหมื่นว่าซั่นนี่
สิขายหมื่นสี่น่ะสองตัว
สองตัวแม่ลูกนี่ สองตัวแม่ลูกหมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นสี่ว่าซั่นนี่
พี่น้องพี่น้อง
ทำผู้ใด เขามาแล้วก็ มาเลยครับเด้อมามาซื้อเอาพี่น้องนี่งัวอยู่ ตลาดนัดหมวดแซมเขานี่แหละพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ งัวเพิ่นก็เอามาเต็มรถก็ได้ขายแล้วครับบางคนก็เพิ่นก็ซื้อเอาพี่น้องบางคนก็ซื้อเอา ซื้อแล้วเพิ่นก็ใส่รถไว้เลยพี่น้อง เพิ่นก็สิไปทางหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาก็มาเก็บภาพรวมๆพี่น้องเก็บภาพรวมๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฝาก กดติดตามให้ตำรวจบ้านแน่ ตำรวจบ้านก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งง่วงงามๆนะพี่น้อง เบิ่งควายงามๆ นี่ครับ ขนาดควายดำบอกลงว่าเป็นควายดอนนะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่ค่ะให้ลูกงามๆพี่น้องนี่ ว่าเท่าโบสถ์พี่น้อง ออกลูกมาสีแดงครึ่งๆนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ว่าคึกคักมื้อนี้คึกคักพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ